สวัสดีค่ะ ช่องจ๋า Story เยอรมันนะคะ รดน้ำผักอยู่ดีๆ ไปเห็นเข้าพอดี อึ๊บ นี่ค่ะบอลลูนเขา มา ซูมใกล้สุดได้แค่นี้เหรอ นี่ วันนี้อากาศดีคนเขาก็เลยมาขี่บอลลูนกัน สูงมาก เสียวแทน ท้องฟ้าโปร่งใสดูนะคะ อุ๊ปส์ เห็นไหมคะ นี่ มาแล้ว กลับมาที่เดิม ไกลมาก เดี๋ยวจะพาไปดูสวน วันนี้ลูกสาวเขาลงมาเล่นน้ำ เอาอภินีมาเล่นด้วย อ่างอาบน้ำเขา นี่มาถึงยอดไม้แล้ว เห็นไหมคะ นี่ค่ะ บ้านข้างหลังเขาก็กำลังก่อสร้างเหมือนกัน เห็นไหมคะนู่นมานู่นแล้ว อันนี้อากาศดีนี่ แดดยังส่องอยู่เลย ตอนนี้ ทุ่มกว่าแล้วค่ะ อันนี้เป็นรูปหลังบ้านนะคะ ยังปรับปรุงไม่เสร็จเลยข้างล่าง เดี๋ยวพาไปรดน้ำผักค่ะ เมื่อวานก็ตัดหญ้าเพิ่งเสร็จ ปลูกดอกไม้สวยๆในสวนไว้ สวยไหมคะ ดอกดาวเรืองใหญ่มาก นี่ เริ่มเลย กำลังออกดอกใหญ่เลย เห็นไหมคะ นู่น บอลลูนไปนู่นแล้ว นู่น เห็นไหม เห็นไหม ลอยต่ำลงมาอีกนิดนึงแล้ว ข้างในมีคนนะคะ ที่นี่เขามีบริการให้ขึ้นใบบอลลูนไม่รู้เก็บค่าขึ้นคนละเท่าไหร่อ่ะ แต่เห็นไงแต่ก็ไม่ขึ้นค่ะเพราะกลัวมากเสียวมันสูง เห็นไหมคะ ขอซูนกลับ นี่เห็นไหม มาดูในสวนกันต่อค่ะ อันนี้ค่ะปลูกผักเอาไว้ ปีนี้มะเขือเทศไม่ค่อยดีเลยเพราะฝนมันตกบ่อย มันก็เลยแห้งตายค่ะ เชื้อใบมันเป็นเชื้อรา นี่ค่ะผักในสวน มีทั้งถั่วมีทั้งกะหล่ำดอก กะหล่ำปลี พริก เก็บกินไปเยอะเก็บแจกไปก็เยอะแล้วค่ะมะเขือม่วงแตงกวาอยู่ด้านหลัง แล้วก็ลูกซิกินี่ อันนี้ก็บรอกโคลี่เห็นไหมคะ แล้วก็ปลูกดอกไม้สวยๆบ้าง ตรงนี้ก็มีฟักทอง อืม มีอยู่สองสามลูกกำลังติดค่ะ แล้วก็ผลไม้ป่านิดนึง บอลลูนลุ่งไปนู้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เขาใกล้จะลงแล้วค่ะ จากสูงสูงตอนนี้ต่ำลงต่ำลงเดี๋ยวเขาก็ลงจอดที่เขามีค่ะ ที่ให้จอด เห็นไหมคะ ลงค่อยๆลงต่ำลงไปเรื่อยๆแล้ว อันนี้ก็เป็นที่ลูกสาวเขาไว้โดดเล่นค่ะ ปลูกกล้วยไว้ นี่ค่ะ นี่หลังบ้าน เดี๋ยวขอไปรดน้ำผักก่อน อึ๊บ มะเขือเทศมันโดนน้ำฝนมากแล้วมันเน่าค่ะต้องเก็บทิ้ง ปีนี้ไม่ดกเท่าปีที่แล้วเลย แต่ก็ยังพอได้กินบ้างค่ะ ปลูกคะน้าไว้ด้วยนิดนึง กำลังแตกเลย นี่ลูกใหญ่แล้ว ข้างบ้านเขาก็จะรดน้ำผักเขาเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นของบ้านข้างบ้านค่ะ หน้าร้อนเราก็มี งานอดิเรกทำแบบนี้คือทำสวนค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนช่วงนี้โคโรนาก็ทำสวน แล้วก็ขายของออนไลน์เป็นแม่บ้าน ตอนนี้ก็วิ่งปรับปรุงบ้านทำบ้าน เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ นะคะ นี่ค่ะ ปลูกดอกไม้เอาไว้ ถึงเวลาก็ต้องลงมารดน้ำ เลยพามารดน้ำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปรดที่ นี้ก่อน บวบค่ะ นี่ เยอะเลย เห็นไหมคะ ใบมันใหญ่มันเลยบังหมดเลย วันนี้ฝนไม่ตก ไม่ตกมาสองสามวันแล้วค่ะ แห้งก็เลยต้องลงมารดน้ำ ก็ปลูกผักเอาไว้เยอะ ไม่รดแล้วเดี๋ยวผักตายหมด อดกินค่ะ เห็นไหมคะ พริกก็ออกดอกเยอะแล้ว ออกลูก มีเม็ดพริกให้กินแล้ว อันนี้เก็บไปกินแล้วให้มันแตกใหม่อยู่ค่ะ รดน้ำให้เขาเย็นชื่นฉ่ำ นะคะ อันนี้พริก เม็ดเยอะเลย เห็นไหมคะ เป็นพริกอ่อนนะเม็ดใหญ่ๆ ไม่ค่อยเผ็ดมาก เพราะว่าแฟนเขาไม่ค่อยชอบเผ็ดมากเท่าไหร่ กินเผ็ดมากไม่ได้ ปีนี้ปลูกพริกไทยไว้มันไม่ขึ้นเลย เพราะว่า มันหนาว แล้วมันร้อนช้าค่ะ มันก็เลยปีนี้ฝนตกเยอะมากเยอรมัน ก็เลยปลูกได้แค่นี้ค่ะ เห็นไหมคะพริกเม็ดเริ่มเลย ลูกเริ่มเลย บรอกโคลีก็ออกลูกให้กินแล้วค่ะ ได้กินเยอะเลยปีนี้ นี่เห็นไหมคะ ความสุขเล็กๆค่ะ ได้รดน้ำผัก ปลูกผักไว้กินเอง ปลอดสารพิษ อยู่ในสวนอยู่กับธรรมชาตินะคะ ทางโน้นก็มีคนมาเล่นไอ้นี่อีกแล้ว พารา เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวขอซูมใกล้ๆนิดนึง เครื่องร่อนแล้วเปล่าคะ เนี่ยค่ะ หน้าร้อนเขาก็จะออกมาเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไม่ชัดเลยใช่ไหมคะ ซูมให้แล้วค่ะ มันได้แค่นี้จริงๆ ไปนู่นแล้วไกลไปนู่นแล้วปู๊ดวิ่งไปนู่นแล้ว สูงเชียว ไปนู่นแล้ว เลยยอดไม้ไปแล้วเห็นไกลๆไหมคะ ได้ยินแต่เสียง รดน้ำผักไปก็ ดู เขาทำอะไรกันไป ทำนู่นทำนี่บ้านนี้เขาก็รดน้ำเห็นไหมคะเนี่ยเขาเปิดสายยาง รดสระเขา รดสนามหญ้า นี่ค่ะกะหล่ำปีหัวเบ้อเริ่มเลยนะคะ ให้เพื่อนไปหลายหัวแล้วนี่เพราะว่ามันใหญ่ กินคนเดียวไม่หมด นี่ค่ะพริก จะให้ดูดกไหมคะนี่ ดูใกล้ๆเยอะไหม นี่อีก นู่นอีก เหลือกินค่ะปลูกแค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้วเยอะ นี่ เดี๋ยวเดือนหน้าก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วแล้วก็ต้องตัดทิ้ง เริ่มเก็บสวนปลูกได้เฉพาะแค่ สามสี่ เดือนเนี้ยค่ะ ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะเราไม่ได้อยู่เมืองไทยมันไม่สามารถปลูกได้เยอะ ปลูกได้แค่นี้ก็ได้กินหน้าร้อนเราก็โอเคแล้วค่ะ นี่อันนี้เม็ดใหญ่ อันนี้พริกหยวกลูกใหญ่ๆ เห็นไหมคะ อันนี้ฝั่งโน้นมีปาปริก้าลูกพริกหวานนะคะ อันนี้เป็นบวบสีเหลืองนี่เห็นไหมคะ ลูกใหญ่แล้วนี่ ออกลูกเต็มเลย หน้าร้อนส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่ในสวนเนี่ยค่ะ ปลูกผักพรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำ ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ขายของไปด้วยแค่นี้ก็ไม่มีเวลาไปไหนแล้วค่ะ แล้วช่วงนี้ช่วงโควิดออกไปเที่ยวไหนลำบากด้วย ดีนะคะที่มีสวนบางคนเขาไม่มีสวนนี่ลำบากแย่เลยนั่งเดี่ยวแต่ในบ้านนานๆได้ออกไปข้างนอกทีแต่ตอนนี้เยอรมันเขาฉีดวัคซีนกันเกือบหมดละ เขาก็เริ่มออกไปข้างนอกได้แล้ว แต่ก็ต้องใส่หน้ากากอยู่ ออกไปทีก็ลำบากนะคะ อยู่ในห้างสรรพสินค้านานๆก็ไม่ได้หายใจไม่สะดวก นี่ค่ะ ข้างหลังนี่เป็นแตงกวา แล้วก็พริกอ่อน เห็นไหมคะ อันนี้พริกอยู่มะเขือม่วงมะเขือม่วง นี่เห็นลูกมันไหมลูกเบิ่มเลย ให้เพื่อนกินไปหลายลูกแล้ว นี่ก็มีกำลังออกดอกเต็มเลยกำลังดก นี่กะหล่ำปลี บ้านเรา นี่ค่ะ เห็นไหมลูกเบิ่มเลย ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงมันก็เลยมีรอยใบเป็นพรุนๆเพราะว่าแมลงมันมากัดแล้วก็ตัวทากด้วย อยู่ที่นี่เราจะไม่อยากฉีดยาค่ะเพราะถ้าเกิดฉีดยาไปสารพิษเราก็กินเข้าไปด้วย ซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีสารพิษพอแล้วค่ะหน้าร้อนขอแบบไม่มีสารพิษดีกว่า ปลูกทานเองกินเองเราไม่ต้องใส่สารเคมี ถั่วก็มีค่ะเนี่ยขึ้นเขียวไปหมดเลย เก็บกินไม่ทันละ เอาไปแช่ห้องฟิตไว้เต็มเลยค่ะ เอาไว้กินหน้าหนาว แล้วก็แจกเพื่อนๆบ้าง รดน้ำเย็นชุ่มฉ่ำ ผักงาม ตอนนี้ เนี่ย รดดอกไม้ด้วย เห็นไหมคะ อันนี้ถั่ว มีแตงกวาไว้จิ้มน้ำพริก ออกลูกเต็มเลย เก็บกินไปเยอะแล้ว อันนี้ก็เป็นถั่ว ถั่วสีเหลืองๆ เก็บกินตลอด ออก ฝักเยอะเลย แล้วฝั่งนี้สีเขียว แล้วก็มีองุ่นด้วย นี่เห็นไหมคะ นี่องุ่นลูกสีเขียวๆ ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะเริ่มแดงแล้ว เห็นไหมคะ องุ่นเป็นองุ่นลูกเล็กที่เขาเอาไปทำไวน์นะคะ จะไม่อยากให้คนข้างบ้านเขามาแอบมองบ้านเราแล้วก็ทำเป็นรั้วไว้ นี่ค่ะ นี่ยาวไปนู่นเลย ก็เอาลูกมันแจกเพื่อนๆ เพื่อนเขาไปทำใส่น้ำปลาร้าใส่พริกป่นกินกัน บางทีก็คลุกพริกเกลือกินอร่อยค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ พูดแล้วก็น้ำลายไหลเห็นไหมคะ นี่ เยอะมาก มันดก พวงใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เริ่มสุกแล้วก็มี โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไปรดน้ำต่อแล้วก็ทำธุระให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปทำกับข้าวให้ลูกสาวทาน ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ